ธนาคารแห่งประเทศไทยออกประกาศเตือนหลังพบธนบัตรปลอมในหลายพื้นที่ พร้อมแนะนำให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการรับธนบัตร และสังเกตธนบัตรก่อนรับเงินทุกครั้ง โดยใช้จุดสังเกตที่สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยวิธีการสัมผัส ยกส่อง และพลิกเอียงดังนี้ 1. สัมผัส กระดาษธนบัตรทำจากกระดาษที่มีใยฝ้ายเป็นส่วนประกอบหลัก มีความแกร่ง ทนทาน และไม่ยุ่ยง่าย เมื่อจับสัมผัสจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากกระดาษทั่วไป ลายพิมพ์เส้นนูนเกิดจากการพิมพ์โดยใช้แม่พิมพ์ที่มีร่องหมึกลึก และใช้แรงกดพิมพ์สูง หมึกพิมพ์จึงนูนขึ้นมาจากเนื้อกระดาษ 2. ยกส่อง ลายน้ำใช้กรรมวิธีพิเศษที่ทำให้เนื้อกระดาษมีความหนาบางไม่เท่ากัน จนเกิดเป็นภาพตามต้องการ ลายน้ำในธนบัตรไทยมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อยกส่องกับแสงสว่างจะเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตร ช่องใส ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา 20 บาท ช่องใสทรงหยดน้ำ มองเห็นทะลุได้ทั้งสองด้าน และมีตัวเลข 20 ขนาดเล็กนูน ภาพซ้อนทับเกิดจากเครื่องพิมพ์ที่สามารถพิมพ์ภาพทั้งสองด้านได้ในเวลาเดียวกัน ทำให้ลวดลายที่ออกแบบไว้ในตำแหน่งตรงกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังซ้อนทับกันสนิท 3. พลิกเอียง ตัวเลขแฝง ตัวเลขชนิดราคาซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์ มองเห็นได้เมื่อเอียงธนบัตรเข้าหาแสงสว่าง หมึกพิมพ์ ลายดอกประดิษฐ์ ชนิดราคา 500 บาท และ 1,000 บาท พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แม่เหล็ก 3 มิติเปลี่ยนสีได้ เมื่อพลิกธนบัตรขึ้นลงหรือพลิกซ้ายขวา จะเห็นการเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนสลับสี ส่วนชนิดราคา 100 บาท ลายดอกประดิษฐ์พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษ เมื่อพลิกธนบัตรไปมาจะเห็นเป็นประกาย แถบสีเกิดขึ้นตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตกระดาษ จะเปลี่ยนสีเมื่อเปลี่ยนมุมมอง ภายในแถบมีตัวเลขและตัวอักษรแจ้งชนิดราคาขนาดเล็ก เมื่อยกธนบัตรส่องดูกับแสงสว่างจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ลักษณะพิเศษภายใต้รังสีเหนือม่วง พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษเรืองแสง เป็นหมึกพิมพ์ที่สามารถมองเห็นการเรืองแสงเมื่ออยู่ภายใต้รังสีเหนือม่วง ลายประดิษฐ์บริเวณกลางธนบัตร ตัวเลขแจ้งชนิดราคา หมวดเลขหมายจะเรืองแสง และเส้นใยที่ฝังในเนื้อกระดาษจะเรืองแสงเป็นสีเหลือง แดง และน้ำเงิน อย่างไรก็ตาม หากพบว่าตนเองพลาดได้รับธนบัตรปลอม ให้รีบไปแจ้งความเพื่อติดตามจับคนร้ายทันที และอย่านำธนบัตรปลอมดังกล่าวไปใช้ต่อ เพราะจะมีความผิดตามกฎหมาย